แบบรายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ของนางรำพึงมโน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประวัติส่วนตัว นางรำพึงมโน ตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านปางหมอปวงชัยบาลราษฎร์ศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต สาม ภาระงาน ด้านการสอน สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่รับมอบหมายจำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งเป็นไปตามที่กคศกำหนด ด้านที่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง สร้างและพัฒนาหลักสูตร โดยมีการจัดทำหลักสูตร และหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน สอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้สาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด สาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ ห้า ขั้นตอน และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่เน้นวิธีการปฏิบัติและมีความหลากหลาย สี่ การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมแก่ผู้เรียน เช่น การใช้โปรแกรมสร้างงานนำเสนอข้อมูล Microsoft ต่างๆ และใช้สื่อการเรียนรู้หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ เป็นต้น ห้า การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ มีการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ หก การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ นำมาออกแบบ วางแผน และนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และดำเนินการจัดทำงานวิจัยปฏิบัติการในชั้นเรียน เรื่อง ทักษะในด้านการอ่าน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง โดยใช้บัญชีคำศัพท์ขั้นพื้นฐาน เจ็ด การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน โดยจัดห้องเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาความรู้ แปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน โดยส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เช่น มีการจัดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม ด้านที่ สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำเอกสารธุรการชั้นเรียน วิเคราะห์ จัดทำข้อมูลสารสนเทศ เพื่อใช้ในการพัฒนาผู้เรียน การดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการเยี่ยมบ้าน การคัดกรอง วางแผน ช่วยเหลือ ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆ เช่น ร่วมกิจกรรมพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการจัดทำแผนการประเมินตนเองของสถานศึกษา หรือ เอส เอ อาร์ ประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย เช่น ร่วมประชุมผู้ปกครอง หนึ่งครั้งต่อภาคเรียน รวมถึงจัดให้มีช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เช่น พัฒนาทักษะการใช้งานอาชีพ พัฒนาทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษ และพัฒนาทักษะในการใช้เทคโนโลยี มีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการร่วมกิจกรรมกลุ่มเพื่อพัฒนางานด้านวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาและการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย การจัดการเรียนรู้เรื่องคำควบกล้ำโดยใช้สื่อใบงานคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้เพื่อพัฒนาการอ่านและการเขียนคำควบกล้ำของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังในเชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ร้อยละแปดสิบ ที่เรียนในวิชาภาษาไทย มีผลการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนที่ถูกต้อง และผลสัมฤทธิ์เพิ่มสูงขึ้น ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น หลังจากที่ทำแบบฝึกเสริมทักษะการอ่านและการเขียนคำควบกล้ำ และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ และการแสวงหาความรู้และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แบบรายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ของนายก้องเกียรติเกียรติโสภา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประวัติส่วนตัว นายก้องเกียรติเกียรติโสภา ตำแหน่ง ครู โรงเรียนบ้านปางหมอปวงชัยบาลราชศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสาม ภาระงาน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การสอน สามสิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การสอน ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งเป็นไปตามที่กคศกำหนด ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง สร้างและพัฒนาหลักสูตร โดยมีการจัดทำแผนการสอน Active Learning ปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ได้จัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning และบูรณาการจัดการเรียนการสอนด้านต่างๆ รวมถึงการคิดแบบ Critical Thinking การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมผู้เรียนให้พัฒนาเต็มศักยภาพ เน้นให้ผู้เรียนได้เกิดองค์ความรู้ด้วยตนเอง การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา เพื่อไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน เช่น เกมการศึกษา ปิกเกิล การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีที่หลากหลาย สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ เพื่อนำมาออกแบบ วางแผน นำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการวิจัยเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน โดยจัดห้องเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาความรู้ อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน โดยการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เช่น การสร้างสื่อสร้างสรรค์ต่อต้านการทุจริต เป็นต้น ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำเอกสารธุรการชั้นเรียน วิเคราะห์ จัดทำข้อมูลสารสนเทศ เพื่อใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการเยี่ยมบ้าน คัดกรอง วางแผน ช่วยเหลือ ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การปฏิบัติงานวิชาการ และงานอื่นๆ เช่น ระบบบริหารจัดการสถานศึกษา สคูลมิต งานทะเบียนนักเรียน งาน ไอ ซี ที งานระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล ดี พี เอ และการประเมินความโปร่งใส ไอ ที เอ เป็นต้น ประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย เช่น ร่วมกิจกรรมกับชุมชนบ้านดอยจำปี กองทุนแม่ของแผ่นดินสู้ปัญหายาเสพติด ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ให้เกิดการพัฒนาด้านการจัดการเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการร่วมกิจกรรมกลุ่มเพื่อพัฒนาด้านวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่อง การใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ของนักเรียนด้วยแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สภาพปัญหา นักเรียนมีความสับสนในการเรียนเรื่องการใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ ไม่เข้าใจวิธีการใช้แผนผัง แผนที่ ลูกโลก และภาพถ่ายทางอากาศอย่างถูกต้อง ทำให้ไม่สามารถนำความรู้ไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล มีการสร้างแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เรื่อง การใช้แผนผัง แผนที่ ลูกโลก และภาพถ่าย ตามเนื้อหาที่กำหนดในหน่วยการเรียนรู้ โดยเน้นกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังในเชิงปริมาณ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบ ขึ้นไป เชิงคุณภาพ ผู้เรียนมีทักษะในการใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ สามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง และนำองค์ความรู้ที่ได้มาใช้ในการแก้ปัญหาได้ สรุปผลการดำเนินงาน ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้แผนผัง แผนที่ ลูกโลก และภาพถ่ายสูงขึ้น โดยมีคะแนนเฉลี่ยความก้าวหน้าร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง และมีคะแนนเฉลี่ย แปดสิบสี่จุดหนึ่งห้า ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ตามประเด็นท้าทาย และผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง และนำองค์ความรู้ที่ได้มาใช้แก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสม แบบรายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ของนางสาวสวรสธรรมตา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประวัติส่วนตัว นางสาวสวรสธรรมตา ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านปางหมอปวงชัยบาลราชศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสาม ภาระงาน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการสอน จำนวน สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการสอน จำนวน ยี่สิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งเป็นไปตามที่กคศกำหนด ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง สร้างและพัฒนาหลักสูตรวิชาภาษาไทย โดยมีการจัดทำแผนการเรียนการสอน Active Learning ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยมีการปรับประยุกต์ให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ผู้เรียน และท้องถิ่น สอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning บูรณาการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสาระที่ควรรู้ในเรื่องคำควบกล้ำ โดยมีการจัดทำแผนการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมและมุ่งเน้นให้นักเรียนเกิดความรู้และมีทักษะเรื่องการอ่านออกเสียงคำควบกล้ำแท้ สาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยส่งเสริมผู้เรียนให้พัฒนาเต็มศักยภาพ เน้นให้ผู้เรียนได้เกิดกระบวนการกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อน การใช้สื่อการสอน ใช้แบบฝึกทักษะ และแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องคำควบกล้ำ สี่ การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมแก่ผู้เรียน เช่น การใช้สื่อการสอนจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น iPad สื่อวิดีโอการสอนจากอินเทอร์เน็ต มีการใช้โปรแกรม Microsoft ต่างๆ ในการสอนแทนการเขียนขึ้นกระดาน และการใช้เกมในโปรแกรม WordWall เป็นต้น ห้า การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ มีการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีที่หลากหลาย สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ หก การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ เพื่อนำมาออกแบบ วางแผน และประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการวิจัยเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เรื่องพัฒนาการอ่านออกเสียงคำควบกล้ำแท้ ด้วยการจัดการเรียนรู้ Active Learning ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เจ็ด การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน โดยจัดห้องเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการพัฒนาความรู้ได้ดียิ่งขึ้น แปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน โดยการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เช่น การสร้างสื่อสร้างสรรค์ต่อต้านการทุจริต และกิจกรรมการอบรมคุณธรรมจริยธรรม เป็นต้น ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำเอกสารธุรการชั้นเรียน วิเคราะห์ จัดทำข้อมูลสารสนเทศ เพื่อใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการเยี่ยมบ้าน คัดกรอง วางแผนตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การปฏิบัติงานวิชาการ และงานอื่นๆ เช่น ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้น รับผิดชอบโครงการต่างๆที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่พัสดุของโรงเรียน รวมถึงงานพิธีกรของโรงเรียน เป็นต้น ประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย เช่น ร่วมกิจกรรมกับชุมชนในเขตบริการ ร่วมประชุมผู้ปกครองประจำภาคเรียน และจัดให้มีช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ให้เกิดการพัฒนาด้านการจัดการเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีส่วนร่วมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการร่วมกิจกรรมกลุ่มเพื่อพัฒนาด้านวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน การนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เช่น เข้าร่วมกิจกรรมนิเทศการสอนภายใน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้น ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย การพัฒนาการอ่านคำควบกล้ำแท้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านออกเสียงคำควบกล้ำแท้ ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สภาพปัญหา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งส่วนใหญ่จะออกเสียงคำควบกล้ำแท้ผิด จึงทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในเรื่องของคำควบกล้ำไม่เป็นที่น่าพอใจ รวมถึงส่งผลให้การใช้ภาษาไทยในการสื่อสารไม่มีประสิทธิภาพ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล มีการสร้างแบบฝึกทักษะการอ่านออกเสียงคำควบกล้ำแท้ และแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องคำควบกล้ำด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังในเชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ร้อยละแปดสิบ มีความรู้และมีผลสัมฤทธิ์เรื่องการอ่านออกเสียงคำควบกล้ำแท้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ร้อยละแปดสิบ ได้รับการพัฒนาให้มีความรู้และผลสัมฤทธิ์เรื่องการอ่านออกเสียงคำควบกล้ำแท้สูงขึ้นตรงตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สรุปผลการดำเนินงาน จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนของนักเรียน มีผลรวมของคะแนนเท่ากับ สองร้อยเก้า คิดเป็นค่าเฉลี่ยเท่ากับ สิบแปดจุดแปดหนึ่ง ค่าร้อยละเท่ากับ ห้าสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน มีผลรวมของคะแนนเท่ากับ สามร้อยเก้า คิดเป็นค่าเฉลี่ยเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดหนึ่ง ค่าร้อยละเท่ากับ แปดสิบห้าจุดแปดสาม ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดในประเด็นท้าทาย จึงแสดงให้เห็นว่าเมื่อนักเรียนได้เรียนเรื่องการอ่านออกเสียงคำควบกล้ำแท้ โดยใช้กิจกรรมจากแบบฝึกพัฒนาทักษะในการเรียนการสอน นักเรียนได้มีการพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียงคำควบกล้ำแท้สูงขึ้น รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงการพัฒนางาน พี เอ ของนางสาวเบญจมาศคำบุญงาม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประวัติส่วนตัว นางสาวเบญจมาศคำบุญงาม ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านปางหมอป่วงชัยบาลราชศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสาม ภาระงาน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การสอน สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย จำนวน สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การสอน สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย จำนวน สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งเป็นไปตามที่กคศกำหนด ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง สร้างและพัฒนาหลักสูตร โดยมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย โดยมีการปรับประยุกต์วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด โครงสร้างหน่วยการเรียนรู้ และจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ ระดับชั้นอนุบาลสอง เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บูรณาการผ่าน หก กิจกรรมหลัก ให้นักเรียนได้ Active Learning และเกิดพัฒนาการตามมาตรฐานคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอง ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ตามแผนการจัดประสบการณ์ โดย Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร สาม มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน สี่ การสร้างหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน จัดทำสื่อที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนตามหน่วยการเรียนรู้ พัฒนาแหล่งการเรียนรู้ภายในห้องเรียน โดยการจัดมุมประสบการณ์ต่างๆ ห้า มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง หก มีการปรับประยุกต์แก้ไข วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน เจ็ด มีการจัดตกแต่งห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ ในการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ แปด ปลูกฝังค่านิยม และคุณลักษณะที่ดี เหมาะสมกับผู้เรียนเพื่อให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และให้ผู้เรียนมีค่านิยมที่ดีงาม ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำเอกสารธุรการชั้นเรียน วิเคราะห์จัดทำข้อมูลสารสนเทศ เพื่อใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการเยี่ยมบ้าน คัดกรอง วางแผน ช่วยเหลือ ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆ เช่น ปฏิบัติงานด้านการเงินและบัญชีของสถานศึกษา และประสานความร่วมมือกับชุมชน ผู้ปกครอง หน่วยงานภายนอก เพื่อแก้ปัญหาผู้เรียน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ โดยใช้หลักกัลยาณมิตร และมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สามารถร่วมงานกับผู้อื่นได้ ทุกกลุ่ม ทุกเพศ และทุกวัย จึงได้รับการยอมรับจากผู้บริหารโรงเรียน ผู้ร่วมงาน เด็ก ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ให้เกิดการพัฒนาด้านการจัดการเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีส่วนร่วม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการร่วมกิจกรรมกลุ่ม เพื่อพัฒนางานด้านวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่อง หนูน้อยตาวิเศษทิ้งขยะถูกที่ แยกขยะถูกถัง ลดภาวะโลกร้อน สภาพปัญหา ขยะเป็นปัญหาหนึ่งของโรงเรียน ด้วยบริเวณโรงเรียน อาคารเรียน มีขยะจำนวนมาก พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ไม่ทิ้งขยะลงในถังขยะ และทิ้งขยะไม่ตรงกับประเภทของขยะ นักเรียนส่วนใหญ่จะทิ้งขยะรวมกันในถังเดียวกันทั้งหมด ครูจึงมีแนวคิดปรับประยุกต์ จัดทำสื่อการสอน เรื่องการแยกประเภทของขยะ ใช้ในการแก้ปัญหาการทิ้งขยะผิดประเภท วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล จัดทำสื่อการสอน เรื่องการแยกประเภทของขยะ ใช้ในการแก้ปัญหาการทิ้งขยะผิดประเภท โดยการใช้สื่อการสอนกับนักเรียนระดับชั้นอนุบาลสอง และระดับชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนบ้านปางหมอปวงชัยบาลราชศึกษา เพื่อปลูกฝังการเรียนรู้ วิธีการแยกประเภทของขยะตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล จัดทำสื่อการสอน เรื่องการแยกประเภทของขยะ ใช้ในการแก้ปัญหาการทิ้งขยะผิดประเภท โดยการใช้สื่อการสอนกับนักเรียนระดับชั้นอนุบาลสอง และระดับชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนบ้านปางหมอปวงชัยบาลราชศึกษา เพื่อปลูกฝังการเรียนรู้ วิธีการแยกประเภทของขยะตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังในเชิงปริมาณ เด็กประถมวัย ระดับชั้นอนุบาลสอง โรงเรียนบ้านปางหมอปวงชัยบาลราชศึกษา ร้อยละแปดสิบ ได้รับการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยหนูน้อยตาวิเศษ เพื่อปลูกฝังการเรียนรู้ วิธีการแยกประเภทของขยะ ตั้งแต่ระดับประถมวัย เชิงคุณภาพ เด็กประถมวัย ระดับชั้นอนุบาลสอง โรงเรียนบ้านปางหมอปวงชัยบาลราษฎร์ศึกษา รู้วิธีการแยกประเภทของขยะที่สูงขึ้น และส่งผลต่อพัฒนาการทั้ง สี่ ด้านสูงขึ้น เป็นไปตามมาตรฐานและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สรุปผลการดำเนินงาน นักเรียนรู้วิธีการแยกประเภทของขยะที่ถูกต้อง และส่งผลต่อพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน เป็นไปตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และตัวบ่งชี้ในหลักสูตรสถานศึกษาประถมวัยที่กำหนด แสดงให้เห็นถึงการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ปลูกฝังการเรียนรู้ วิธีการแยกประเภทของขยะ หน่วย หนูน้อยตาวิเศษ มีอิทธิพลต่อการปลูกฝังการเรียนรู้การแยกขยะของเด็กประถมวัยได้ดีขึ้น